มาละออกมาละ ตาลูกย้ายไปตรงตี 1เหมือนมีผัว สวัสดีเจ้าโบนะเจ้าวันนี้โบก็จะย้ายแมวไปบ้านใหม่ นี่ก็เที่ยงคืนจะตี 1แล้วตั้งแอปแนมแล้วนะเจ้า นะเจ้าก็จะแผงด้านแมวก่อน เพราะว่าแมววัวมันบอกค่อยชอบขี่รถถ้ามันขี่รถมันจะซดออกอีนะ ก็เลยจะแปลงใส่อีไปมาหูมันจะซดออกก่อนนะคะเนาะ แมวน้อย วันนี้กับแมวหายเสาะหาแมววันค่ำเป็นว่าแมวหนีไปอยู่ในกล่องก็ อันนี้ของเล่นแมวนะเจ้าที่จะเอาไปโดย หันไป แล้วก็อันนี้ก็เป็นสายมัดผมตัวเองแมววัวมันทักเอาไปโดยเจ้า อันนี้เป็นสายแมวเนอะ กิซี่กิซี่ไปไหนนี่ มีกาสนุรีเนี่ยเอาเหรอเชอรี่ แล้วก่อนเดี๋ยวมาเอากรงแมวก่อนบนเขาได้มาเอากรงแมวมันเถียงมันเถียงพวกมันเออ
กลัว เขาอะกลัวเขาตกใจ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเขาได้ไทยหรือเปล่า
อ๋อ ไปลูกแก
กันเถอะ
ไปลูกแกไปละ ได้มันเนี่ย
มันขู่อะกลัว
คู่แก
เนี่ยหรอ
น้องเหมือนที่ชอบ
ติเลย
มันเป็นหยองลูกแม่เขาไปบ้านใหม่กับลูก ไว้สกี้สิบอย เอาผ้าคุณหนูเอาผ้าคุณหนูนะบนปกไว้เนาะลูกแม่เนาะ
เนี่ยหรอติเลย
ปิดไปก่อน ปกตินะเจ้าถ้าเวลาเอาแมวใส่กรงไปว่าป้าไปหาหมอ น้องก็เลยแบบไม่ค่อยชินกันนะ
โอ้ฟังเสียงเออเอ็นดู
เออเว้ยไปเอาไปใส่รถ เอาไปหยองลูกนะเอาย้ายบ้านลูก เอาย้ายบ้านลูก
เออเอ็นดู
เอาไปบ้านใหม่นะลูกนะ โอ้ยลูกแม่ว่าจะเป็นหยอง เออ ตาลูกย้ายไปตรงตี 1เหมือนมีผัว
กี่ซี่ไปไหน
โอ้เป็นอย่างลูกแม่เป็นอย่างเอ้วเอ้วเอ้วนี่เหรอ เดี๋ยวไว้น้องนี่ก่อนนะลูกเนาะ
เอ๊ะใครอยู่ตรงนี้นะ ใครอยู่ตรงนี้นะ เอ้วเลยเหรอลูก อย่างขนาด
เอาขนแมวออก
ฝนกระตก
ขนดินน้อยๆไปได้ มันที่จริงมีที่ปั่นขนแมวนะ แต่ว่ามันอยู่ไหนไม่รู้ เก็บของไปเก็บของแมวซะไปเจอ
แล้วกิซี่ไปตอนไหน
เดี๋ยวพอเด้อ ไปตรงนี้แล้วแกบนขับรถมันไปใช่ไหมขับคันนี้ไป
เออ อืม
ก็ขับของเขาไป
เขาขับคันโบไปได้เขาขับคันเข้าไป
บนขับคันใหญ่นี่ก็ได้ไปอะ
อืมอืมอืมนี่กูไปกับแมวนี่มันก็จะกินหัวกูแก
<laughs> เมื่อกี้แมวนะคะกระต่าย มันคูเล่นมาได้นะเนาะ
เออเอ๊ะแล้วควายอย่างนี้เรา
เดี๋ยวลงถังขยะ ควางเล่นมาได้ที่จริงแล้วเป็นคนดี
อะไรเลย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 
<laughs> เป็นคนดีทันทีเลยอะ
เอาละเดี๋ยวไปยะที่บ้าน อ่ะ ใช่ไหม อยู่ใดหัวดอก เดี๋ยวนี้มันนะลูกหนานี่ไม่พยายามพอเนาะ
แล้วน้องอยู่ไหน
นี่เนาะเนี่ยเอาละแมวผี
โอ้ยไม่ต้องทำให้มันตกใจแล้วพอแล้วไปแล้ว
โอ้ ลูกแม่แม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเอาแมวกิซี่ก่อน อ่ะไปมาเร็วเดี๋ยวมาเอาแมวน้อย ฮัลโหลพี่ซิบอย มองข้ามความโลกๆของบ้านนี้ไปนะเจ้าพี่ซิไปที่ว่ามา อันนี้เร็วลูกมา พี่ซิมานี่เร็ว
ต้องมีประตูหรือเปล่า
มึงว่าลูกกู เฮ้ยอยู่เนี่ย นั่นคนมาได้ดอกลูกกล้ามาเร็ว
อืม
มานี่แมวมอนสเตอร์น้อย
จะให้แม่มันอุ้มนะแก นะมันจะเหมือนหมามันกลัว
หันหน้าแม่แล้วหลุมใส่หลุมใส่ มานี่มาลูกมามาอยู่ในกล่องลูกนี่มาอยู่ที่ไหนอ่ะ
เนอะ เขาว่าเขาต้องออกไปแหละ
บอก
อืม
มันไม่ยอมเนาะ
มันมายอมมันกว่าเขา
น่าจะเลวร้ายอ่ะ
เรื่องอะไรอย่างตะกี้ยังถูกกันอยู่เลย
แต่แมวเนี่ยเขาบอกเนี่ย บอก
ตะกี้ยังเฮือกันเก่าอยู่เลย
มานี่มาลูกมาพี่ชี่มา พี่ชี่มาหาแม่นี่มา มาเร็วโอ้ลูกแม่มาหาแม่เร็ว ไปออกไปลูกไป โอ้ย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  มานี่เร็ว
เขามานี่ไงมันก็เลย
อยู่ที่ไหน
บ่ขยับอ่ะ
บอก
อืม
เอออย่ามานี่มา มาลูกมา
แต่อี
เอ๋มันจะได้แล้วลูกนะแต่จะเป็นแค่เอ๋มันอยู่เนี่ยละบน ลูกเขามาทั้งหกตัวเลย ลูกไปซ้ำตัวคนไปไกลเลยนะลูก
ก็คือพ่อมันมาเอาเลย
มานี่มาลูกมา
โอ้โหดึงหางเปิ่น
ดึงเล่นดึงเขาลักไหม มานี่มาลูกมา โอ้
เกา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 แกงมันอ่ะ
นี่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  แมวน้อยเนี่ยถ้าขึ้นรถเนี่ยมันจะกลัวเราแมวใหญ่เด้อ
เนี่ยมันจะคูฟ่อๆเลยป่ะ
นี่มันซ้ำศพ ระแวงระวังอยู่ไหนนี่มาลูกมา อุ้ยโทษโทษโทษขอชิมแม่ขอชิมมาลูกนะ ขอชิมมาลูกนะของอีมี่ ไม่ยอม
อ่ะได้แล้วป่ะ
เข้าไป
เนาะ
เอออย่างนี้นะลูกนะ
กล่องกล้วย
โดดเนาะโดดเนาะ วางทับอีกแล้ว เอาที่นอนแมววางทับ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวมันจะครบมือแม่เด้อ
ไป
นี่ไป โดดสดออกนี่เนาะ
เพราะว่าอันนี้เป็นแมวอย่าง
เนี่ย
แมวกล้วย แมวในรังกล้วย
มันมีรังแถมอันหนึ่งค่ะมันมีกล่องแถมกล่องเนี่ย
ก็เลยเป็นแมวกล้วยเลย
เออเปิดประตูให้กันเด้อ ไปเขาไม่เปิดจ้าเปิดจ้าเปิดหน้าดิ
นี่ป่ะ
เราจะเปิดหน้านี่
ว้าย
ประตูพี่เลยกัน
อ๋ออุ้มมาอีเลยป่ะ
อุ้มไปเลย อันนี้แมวกล้วยแมวรักเฮ้ยไปใจห้าเข้ากัน
ไปเด้อ
พี่สีจีเลย โอ้ยจีเลยว่าไงเชีย พักแต่มาแม่กันเด้อลูกเด้อ เฮ้ย
มันหา จิมมี่คีบเจอ
บอก พี่สีจีเลยบนมันอยู่ในกระเป๋าเสื้อเขาหรือเปล่า
เป๋าเสื้ออย่างวะ
กระเป๋าเสื้อที่เขาใส่วันเนี้ย
เสื้อตัวไหนวะ
เสื้อแขนยาวที่เขาใส่วันเนี้ย
ไม่วันนี้ผมขับรถจิมมี่ ฟอนี่
จะครับที่มีไปอย่างไรมึงจะฮื้อเขาครับ
พี่ฟอเนี่ย
ไม่ฮื้อเขาครับจะได้
ไปนะ เนี่ยไปแล้วกันเนี่ยแหละ เดี๋ยวก่อน ไปบรรทุก หยัง
เออโทรหานึกว่าหลง
ก็หลงนั่นแหละ <laughs> แล้วเดี๋ยวก่อนจะไปหาที่จอดรถก่อนก่อนเด้อ
เออ พอเนาะ สองข้อขับไงเพราะว่าเดี๋ยวแมวเขาอ่ะมันจะโดด
ตอนเขานึกว่าไปจอดที่เอาของลงกูนะจี
หรือจะข้างบนไปบนไม่ถึง
ไปบนปุ๊บแล้วค่อยลงมาใหม่
ถ้ากลับไปอะไรนะอย่างมากิน
อะไรแหละๆสมองก็มี
ต้องไปไหน จอดนี่มองรถบนจอดได้เนี่ย
บ่เอาบ่เอาบ่เอาเดี๋ยวเขาจะได้หัว
แต่บนบนแท็กซี่จอดรถก่อนน้องนี่นะคือรถข้างบน
เออ นั่นจ้ะนะไป
อันนี้เอาแมวขึ้นมานะเอาเปิดประตู คันแมวไหม ปล่อยแมวก็ได้ ดี
ดีป่ะลูก
นั่นหน่อยลูกนะ
Ja, kom hin.
เอามาบ้านใหม่เยอะละ ขนาดอย่างเงี้ยจะอะไรกันเนี่ย เออที่ไหนเนี่ย
งงงงงง
ที่นี่ที่ไหน บ้านใหม่น้องกา ฮะ ที่นี่ที่ไหนลูกนะ
Wow.
บอกแม่มาปล่อยไว้ที่ไหนเนี่ย
Snowy.
เอามาปล่อยไว้เห็นเนาะ
เออ
มาออกมาละเดี๋ยวไป
เออ
จะอยู่ในเนี้ยละจะมอบไปละพอสนุกอีกคน
Ja, flott.
แมวล้วงให้ตัวสนุกอีกมันแก แมวล้วงกับแมวกิซี่นี่ไง
ไหนพอเดอ รู้สึกจะได้บ้างคะเหม็นสีเนาะ
รู้สึกจะได้บ้างลูกนะลูกแบบน้องบนบอก น้องบน น้องบน เหม็นฉี่วะลูกนะ พอไปเลย หมุนพอสนุกเลย
มันจิกวดเลย
อืม
เอาไปถ่ายเองเถอะ
กิซี่ออกมาแล้วลูกละ เชอรี่ว่าจะได้ฮะลูกชอบป่ะ น้องชอบบ้านใหม่วะลูก ชอบบ้านใหม่ว่าลูกละ ฮะดอแมวน้อยกิซี่มันกว่า หวานแข้งหวานขาแม่เนี่ยบอก อยู่หวานอยู่เนี่ยละแก ไม่ได้ไปไหนละออกมาละออกมาละ เออออกละไปจังไรน่ะ เออ ออกมาไปจังไรน่ะลูกนะอย่าเข้าพื้นโซฟามา อ้าวอ้าวส่งเสื้อหาอย่างลูกนะ โอ้ ส่งเสื้อหาอย่างคะ ลูก <laughs> ที่ไหนเข้ามา มาหาแม่เร็วเห็นได้เร็ว เซาะตีเซาะตีหมดพอเราบนเซาะตีหมด
มันจะเข้าไป
หมดมาได้กันเนี่ย เออ กิซี่ใครจะว่ามา กิซี่มานี่เร็วลูกไล่มาเร็ว กิซี่เฮ้ยมันเข้ามาจะได้นะลูกนะ
Kissy, hi. Kissy, come. He wants to go under.
อืม
Oh, he's hiding. Kissy. Hi. Hi. Hello. Oh, hello. Yeah. Kissy, come here. Yeah. Hello.
ซอรี่แมวผู้ปรับตัวเก่งส่วนกิซี่ จะเข้าไปในอันนี้ เจ้าเดี๋ยววันนี้โบไปก่อนนะเจ้าเดี๋ยวโบจะมาอัปเดตถึงพอใหม่เด้อเจ้าว่าแมวน้อยอยู่ในบ้านใหม่เป็นจังไดบ้างเจ้าไปแล้วเจ้า